ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอธิบายในหัวข้อเรื่องของ Aug Six นะคะ หรือ Augmented Six ค่ะ เลข หก ก็คือการบ่งบอกว่าเป็นการพลิกกลับครั้งที่ หนึ่ง นะคะ เป็นคอร์ดที่ใช้ส่งเข้าคอร์ดที่ ห้า ค่ะ ก็จะมีด้วยกันอยู่หลายแบบ ก็จะมีคอร์ดอิตาลี อิตาลี six ฝรั่งเศส six และเยอรมัน six ค่ะ มีมากมายให้เราได้เลือกใช้เลยนะคะ โดยวิธีการหาคอร์ด Aug Six นะคะ เราจะคิดคอร์ดที่ สี่ ของคีย์นั้นๆนะคะ จากขั้นตอนที่เป็นลำดับขั้นที่ทำได้ง่าย ๆที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สูตรจะมีอยู่ว่า major เพิ่ม หนึ่ง ลด สาม นะคะ ตัวสุดท้ายของเยอรมันติด flat minor เพิ่ม หนึ่ง ทั้งการเพิ่มและการลดทำเพียงครึ่งเสียงนะคะ มาลองทำกันเลยค่ะ เอาเป็นคีย์ C แล้วก็เป็นคีย์ A minor แล้วกันนะคะ คีย์ C คอร์ดที่ สี่ ก็คือ F A C A minor ที่ สี่ ก็คือ D F A นะคะ ต่อไปเข้าสู่ขั้นอิตาลีค่ะ แล้วก็จะทำตามสูตรเลยนะคะ major จะเป็นการเพิ่ม หนึ่ง ลด สาม นะคะ เพิ่ม หนึ่ง อิตาลีนะคะ ก็จะได้ F sharp A flat แล้วก็ C นะคะ F ก็จะเป็น F sharp และ A ก็จะเป็น A flat นะคะ ส่วนในฝั่ง A minor ของอิตาลีนะคะ ก็จะเป็น D D sharp F แล้วก็ A นะคะ จาก D ก็จะเป็น D D sharp ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มพลิกกลับกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นอิตาลี six ค่ะ อิตาลี six ก็จะเป็น A flat C แล้วก็ F F sharp นะคะ ฝั่ง A minor ก็จะเป็น F A แล้วก็ D sharp ค่ะ จากนั้นลอกมาใส่ในคอร์ดที่เหลือเลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันหมดเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่ตัวท้ายกันค่ะ เอาตัวที่ ห้า นับขึ้นไปเราจะได้ตัวสุดท้ายของในแต่ละคอร์ดนะคะ จาก C นับไปค่ะ C D E นะคะ ฝั่ง minor ก็จะเป็น A B แล้วก็ C ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็จะใส่แฟลตตัวสุดท้ายของเยอรมันค่ะ ในทาง major ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราลองไปดูในเพลงกันเลยนะคะ เวลาเราเอาไปส่งเข้าคอร์ดที่ ห้า แล้วจะเป็นอย่างไร และเมื่อเข้าไปอยู่ในเพลงแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ